สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันพุธวันที่ยี่สิบจ้าเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งของวันที่สิบเก้าจะวันอังคารรอบเช้าไฮเด่นสี่กับสามผลของรอบเช้าจ้าสี่เก้าเจ็ดล่างหนึ่งสองผ่านไปของเฮาสี่มาอยู่หลักร้อยเนาะ สำหรับรอบบ่ายให้สามกับสอง ผลของรอบบ่ายจะสองเก้าศูนย์ล่างเก้าหาจากแนวทางโอ้โหมื้อนี้ถือว่าผ่านไปเนาะเบิ่งสองรอบบ่ายก็มาอยู่หลักร้อยเนาะสำหรับสอง อยู่บ่ายมาออกรอบเช้าเนาะหนึ่งสองแต่ตัวประกบคู่บ่มีหนึ่งสองเนาะมีแค่สามหนึ่ง สำหรับรอบบ่ายก็คือเก้าบนเก้าล่างกันเลยทีเดียวเก้าเดินดีจะมื้อนี้เช้ายันบ่ายเลยเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าห้าโอ้โหบ่แตกต่างเนี่ยกับนิเคอีของวันที่สิบเก้าเลยเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆจ้ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะสำหรับแนวทางของแอดจอยรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวจ้ะโดยตรงเลยบ่มีกลุ่มและก็บ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้ะถ้าสนใจแนวทางคือกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทาง ใหม่ๆให้เนาะ สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น สามกับสอง วิ่งลูดจะใส่วิ่งสลูดถ้ามักถ้าชอบวิ่งลูดได้จ้า จับคู่เด่นสาม เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สำหรับเด่นสอง ห้า สี่ เก้า สองแปดแล้วก็สองสาม สองหนึ่งโต๊ะเก่าก็ยังมีอยู่เด้อแต่บ่ได้เอาให้สามหนึ่งสำหรับรอบบ่ายมื้อนี้ให้เด่นห้ากับสี่ <coughs> ห้าเก้า สอง หนึ่ง ห้าแปด แล้วก็เจ็ด สำหรับเด่นสี่ เก้า สอง อ่าเขียนผิดแล้วตัวนี้สี่หนึ่ง สี่เก้าสี่สองสี่หนึ่งสี่แปด สี่ห้าคู่เด่น เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนเนาะ สีเขียนสี่หนึ่งก็สิมาเป็นสองหนึ่งซะละ สำหรับโตเน้นรอบบ่ายมื้อนี้ขอเน้นไปสี่เก้ากับสี่ห้า ห้าสองกับห้าหนึ่ง รอบเช้าจะสองสี่สองเก้า สามห้ากับสามเจ็ด เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮั่งเส็งของวันที่ยี่สิบจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มเต็มบนหลากเช้าบ่ายละกันเนาะรับชมไว้เป็นแนวทางจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบปล่อยผ่านได้จะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีก ที่หนึ่งละกันจ้าคอยมาปังๆเด้งๆขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า